สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้สิมาปลูกสะระแหน่อีกละพี่น้อง มันสิยั่งบ่เนี่ย คุณแม่ว่าสิปลูกแต่มื้อแรกละพี่น้อง มันบ่ได้ปลูก เห็นบ่ เหี่ยวละแหมพี่น้อง มันสิยั่งบ่พี่น้อง เดี๋ยวคุณแม่จะผสมดินก่อนพี่น้อง อันมันเป็นอีหยังบ่พี่น้อง สะระแหน่กับคุณแม่นี่พี่น้อง บ่ถืกกันเด้พี่น้อง ปลูกยามใดก็ตายยามนั้นพี่น้อง คุณแม่จะปลูกมาเรื่อยๆ จั่งซี้แหละพี่น้อง จนกว่ามันสิยั่ง เห็นบ่คุณแม่ปลูกน่ะ ยังต้นเดียวแค่หล่ออยู่นี่ มีแต่เวลาเลาะ แต่เวลาเลาะเวลาเลียบ อันนี้ต้นเก่ามันพี่น้องนี่ยังอยู่นี่ พี่น้องเอ้ย เอาแต่เวลาเลาะ เวลาเที่ยว เวลานี่พี่น้อง เดี๋ยวคุณแม่ก็จะปลูกเสียบๆ ลงนี่แหละพี่น้อง รอดก็รอดแหละพี่น้องเนาะ คุณแม่จะปลูกสะระแหน่ให้กิน ไว้แต่กินกับลาบพี่น้อง ไว้แต่กินกับลาบ กับซุปบักเขือเด้พี่น้อง คุณแม่มักมัก กับลาบกับซุปบักเขือ เบิ่งพี่น้อง คุณแม่ก็จะตัดเหงี่ยงมันออกพี่น้อง ตัดเหงี่ยงมันออกนะ ท่านผู้ชม คุณแม่ก็จะเสียบลงพี่น้อง เสียบลงบ่ต้องเลิกเด้พี่น้อง แล้วก็บีบดินลง ขอให้รอดเถอะพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้อง จนว่าเหี่ยวแล้วพี่น้อง ยังสิมานี่ โอ้ ตรงนี้ก็จะไม่เหลือแล้วพี่น้อง ตัดตรงนี้ทิ้งไปพี่น้อง ใบนี้มันไม่สวยเลยพี่น้อง ตัดออกก่อน ตัดออกก่อนพี่น้อง นี่พี่น้อง มันสิยั่งบ่ พี่น้อง คุณแม่ก็จะเสียบ สิรอดบ่รอดแหละพี่น้อง ตัดใบเหี่ยวๆ มันออกก่อนพี่น้อง สิยั่งบ่ ให้มันเหลือแต่อันนี้ ต้องรดน้ำให้ชุ่มๆ พี่น้อง นี่คุณแม่ก็จะเสียบลง เพราะมันฮอดตอมันนี่แหละพี่น้อง นี่ก็งามๆ เด้นี่พี่น้อง เสียบไว้ตะกี้พี่น้อง บัดนี้มันตาย ใบเหี่ยวก็สิตัดถิ่มซะก่อน เสียดายใบสะระแหน่เนาะพี่น้อง ถมเพราะมันฮอดตามันนั่นล่ะพี่น้อง ให้ตามันโป่งขึ้นหม่องนั้นน่ะ พี่น้องป้องปายเอ้ย คุณแม่สิยังบ่พี่น้อง ถ้าคอยเบิ่งเนาะพี่น้องว่ามันสิยังบ่พี่น้อง มันจะรอดหรือมันจะรุ่ง เอ้ย สิรอบ่ สิรอบ่พี่น้อง สิรอบ่พี่น้อง รดให้มันฉ่ำๆ ไว้ ขอบคุณพี่น้องหลายๆ เด้อจ้าที่เข้ามาชมคลิปคุณแม่ปลูกสะระแหน่เนาะ มื้อนี้ก็ลาพี่ลาน้องด้วยคลิปนี้ล่ะค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้คุณแม่นำแหน่เด้อพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปเนาะพี่น้อง กดกระดิ่งให้นำแหน่เด้อจ้า เจอกันใหม่จ้า สวัสดีจ้า